ทำเพียงอย่างเดียวก็ได้ชื่อว่าได้ผลหรือเรียนจบกรรมาฐานทั้งสี่สิบห้องเพราะฉะนั้นท่านผู้ใดจะยึดอารมณ์อันใดเป็นเครื่องบริกรรมภาวนาก็ดีเช่นจะภาวนาพุโทโธหรือยบหนอพองหนอสัมมาอารหังหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นแต่เพียงอุบายทักจูงใจให้เกิดความสงบเป็นสมาธิเท่านั้น จึงไม่สมควรที่จะไปสงสัยในวิธีการแห่งการปฏิบัติการบริกรรมภาวนาเป็นแต่เพียงเราหาอารมณ์มาเป็นคู่ของใจฝึกหัดให้ใจมันนึกอยู่กับสิ่งสิ่งเดียวได้นานๆเพื่อเป็นการตัดความกังวลหรือตัดความวุ่นวายที่จิตมันแผร่ซ่านไปสู่อารมณ์ต่างๆให้มารวมจุดอยู่ที่จุดเดียว เช่นภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเป็นต้นท่านภาวนาพุทโธเป็นต้นแม้จิตจะไม่สงบก็ตามหรือสงบก็ตามให้นึกภาวนาพุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้นเดินเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดจิตนึกพุทโธไว้ตลอดเวลานึกจนกระทั่งว่าจิตมันติดกับพุทโธพุทโธติดกับจิตจิตเป็นพุทโธพุทโธเป็นจิต แม้บางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจจะนึกพุโทโธจิตของเราก็นึกขึ้นมาเองอันนี้เป็นการฝึกหัดให้จิตติดกับคำว่าพุโทโธหรืออารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีใครกล่าวว่าการภาวนาอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้จึงดีอะไรทำนองนี้อย่าได้ไปสนใจเราจะเอาอะไรก็ได้ถ้าสมมติว่าจิตของเราเนี่ย มันไปติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเหนียวแน่นเช่นอย่างเราจะภาวนาพุโทโธพุโทโธพุโทโธแต่มันไม่อยู่กับพุโทโธมันชอบพิ้งไปหาสิ่งอื่นที่เราเคยติดมาแล้วก็ให้เอาสิ่งนั่นแหละมาบริกรรมภาวนาเช่นอย่างสมมติว่าในขณะที่เราภาวนามันคิดถึงใครคนหนึ่งก็เอาชื่อของคนคนนั้นมาบริกรรมภาวนาเพราะจิตมันติดอยู่แล้วมันจะได้ติดเร็วขึ้น ในเมื่อจิตมีการติดมันก็ย่อมเกิดความสงบในเมื่อสงบแล้วมันไม่ฟุ้งซ่านไม่ฟุ้งซ่านมันก็อยู่ในอารมณ์เดียวในเมื่อจิตอยู่ในอารมณ์เดียวจิตก็เกิดเป็นสมาธิในเมื่อจิตเป็นสมาธิอย่างแท้จริงแม้แต่บริกรรมภาวนามันก็ทิ้งไปในเมื่อมันทิ้งบริกรรมภาวนาแล้วมันก็เป็นตัวของตัวเองไม่ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งใด เป็นเหตุให้เราได้รู้สภาพความเป็นจริงของจิตดั้งเดิมของเราว่ามันเป็นอย่างนี้ในเมื่อจิตมันปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นตัวของตัวเองมีแต่จิตตัวเดียวล้วนๆไม่ได้พึ่งค่าอาศัยอะไรมันก็เป็นอิสระในเมื่อเราฝึกหัดให้มันเป็นอิสระบ่อยๆเข้าพระ,ะคือกำลังมันก็เกิดขึ้นมากขึ้นทุกทีทุกที จนสามารถที่จะทรงตัวอยู่ได้ในสภาพปกติตลอดไปความเป็นปกติของจิตนั้นความเป็นปกติของจิตในภายในหมายจิตเข้าอยู่ในสมาธิสลัดอารมณ์ทั้งพวงแล้วจิตเป็นจิตดวงเดียวล้วนๆอันนี้เป็นความปกติของจิตภายในในเมื่อจิตออกมาสู่อารมณ์ภายนอกเช่น สิ่งที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายลายใจจิตเป็นแต่เพียงสัมผัสรู้รู้แล้วไม่ยึดถือสิ่งนั้นเป็นตัวของตัวเองอยู่ตลอดเวลาพอพูดมาถึงตอนนี้ท่านผู้ฟังอาจจะเข้าใจว่าในเมื่อจิตไม่สนใจกับสิ่งใดๆจิตมันจะไม่กลายเป็นจิตที่ไร้สำนึกไม่เอาไหนหรือจะไม่กลายเป็นจิตที่ขี้เกียจขี้คลานไม่เอาการเอางานหรือ ข้อนั้นไม่พึงสงสัยถ้าหากว่าจิตมันผ่านความเป็นสมาธิผ่านความเป็นตัวของตัวเองได้โดยเด็ดขาดแล้วมันจะเกิดความสนใจในหน้าที่การงานเกิดความสนใจในในหมู่ในคณะเกิดความสนใจในหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบผู้ซึ่งเคยขี้เกียจทำงานมันจะขยันขึ้นผู้ที่ ไม่เอาใจใส่กับจิตใจของตัวเองไม่เอาใจใส่กับการงานขาดความรับผิดชอบมันจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นอันนี้คือผลของการทำสมาธิการทำสมาธิเช่นอย่างเราจะไปเข้าห้องกรรมฐานไม่เอาไหนเลยไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งใดเลยอันนั้นมันก็ไม่ดีเพราะเราทิ้งการทิ้งงานส่วนอื่น การทำสมาธินี่เรามีความมุ่งหวังที่จะให้เรามีพลังจิตมีสติสัมปชัญญะต่อสู้กับงานการที่เรารับผิดชอบอยู่สามารถที่จะแก้ไขชีวิตปัญหาชีวิตประจำวันได้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาสังคมได้ไม่ใช่ว่าทำสมาธิแล้วไปหลับหูหลับตาไม่เอาไหนแบบนั้นไม่ถูกต้องแน่ ทำสมาธิเป็นแล้วต้องสนใจในการงานสนใจในหมู่คณะสนใจในการรับผิดชอบสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้มันเป็นสภาวะธรรมได้กล่าวแล้วว่ากายกับใจของเราเป็นสภาวะธรรมเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติชั้นใดบุคคลภายนอกสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมทั้งหลายที่เราประสบอยู่ทุกวินาที สิ่งเหล่านั้นก็เป็นสภาวะธรรมเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติเราทำสติให้รู้เท่าทันเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านั้นได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องนักปฏิบัติสมาธิต้องสู้สู้ต่อการงานทุกสิ่งทุกอย่างเพราะการทำสมาธิเนี่ยทำให้จิตมีสมาธิมีความตั้งมั่นมีความมั่นใจ มั่นใจต่อหน้าที่การงานที่เรารับผิดชอบอยู่อันนี้คือผลของการทำสมาธิในขั้นนี้ถ้าหากเราฝึกหัดทำสมาธิในขั้นต้นพอที่จะจับหลักแห่งการทำสมาธิสามารถที่จะทำจิตให้สงบสามารถที่จะน้อมจิตไปพิจรารณาสามารถที่จะทำสติให้รู้เท่าทันเหตุการณ์นั้นๆคือตามรู้เหตุการณ์นั้นๆจนทัน ก็ได้เชื่อว่าเป็นผู้ได้ปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องด้วยประกาศฉนี้ได้กล่าวธรรมะบรรยายมาพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านผู้ฟังก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอยุติด้วยประกาศฉนีเอ,เ,อเ,อเอาปัญหามาอ่านเองพระอริยะเมื่อนอนหลับยังฝันอยู่เหมือนคนธรรมดาหรือไม่ หรือเป็นนิมิตทุกครั้งไปการฝันการฝันเรียกว่าสุบินนิมิตถ้าคนธรรมดาฝันก็เรียกว่าสุบินนิมิตถ้าพระอริยะฝันเรียกว่านิมิตพระอริยะการฝันของพระอริยะนั้นไม่เหมือนคนธรรมดาสามัญ ว่อาอริยะในเมื่อท่านนอนท่านหลับแต่กายแต่ส่วนจิตไม่ได้หลับอย่างบางท่านอาจจะเคยผ่านความเป็นเช่นนั้นมาแล้วในเมาพูดถึงความหลับอาตมาก็จะขอเพิ่มเติมสักหน่อยการภาวนาในเบื้องต้นเช่นเราเราบริกรรมภาวนาพุโทโธพุโทโธเป็นต้น ก่อนที่จิตจะเกิดความสงบลงไปคือการนอนหลับเพราะมันมีอาการเคลิ้มมเหมือนกับจะนอนหลับในเมื่อเคลิ้มแล้วก็มีอาการวูบลงไปพอวูบลงไปหยุดวูบจิตนิ่งในเมื่อจิตนิ่งถ้าหากนิ่งแล้วมืดไปไม่รู้เรื่องอันนั้นเป็นการนอนหลับธรรมดา แต่ถ้าวูบลงไปแล้วจิตนิ่งเกิดสว่างขึ้นมาอันนั้นจิตเป็นสมาธิเพราะฉะนั้นผู้ภาวดาถ้าหากรรมหนดจิตด,ดูลมหายใจหรือบริกรรมภาวดาอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ความหลับจะช่วยให้จิตเป็นสมาธิได้อย่างบางท่าน พอั่งสมาธิบริกรรมภาวนาไปแล้วมันเกิดง่วงเลยไปเข้าใจว่าตัวเองจะนอนหลับเลยไปหยุดเอาซะแต่ความจริงนี่ควรจะทําอย่างนี้ในเมื่อบริกรรมภาวนาไปถ้ามันเกิดง่วงง่วงเหมือนอยากจะนอนหลับก็ปล่อยให้มันหลับไปเลยมันจะหลับจริงๆเหมือนอย่างนอนหลับก็ให้มันหลับลงไป ในเมื่อมันผ่านความหลับจางธรรมดาหลายๆายครั้งเข้า,เ,า,เ,ขาเพราะอาศัยการบริกรรมภาวนาเมื่อหลับลงไปแล้วสมาธิมันจะเกิดเองไม่ต้องกลัวปล่อยให้มันหลับลงไปทีนี้ใน,นเมื่อหลับลงไปแล้วถ้าหากว่าจิตของผู้หลับนั้นแม้แต่จะหลับในเวลานั่งก็ตามหลับเวลานอนก็ตาม หลับลงไปแล้วติดมันมีอาการเคลิมล้มๆแล้วก็สว่างส่งกระแสะออกไปข้างนอกมันจะเกิดนิมิตต่างๆขึ้นมานิมิตอน,นั้นคือความฝันทีนี้อย่างพระอริยะเมื่อท่านนอนหลับแล้วท่านก็ยังฝันเหมือนกันแต่ความฝันของพระอริยะนั้นคือนิมิตแล้วท่านจะไม่ได้ฝันแบบที่เรียกว่า หาจุดหมายปลายทางไม่ได้เหมือนอย่างคนสามัญธรรมดาท่านฝันเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ท่านรู้ท่านเห็นหรือบางทีอาจจะเกิดนิมิตขึ้นมาว่าพรุ่งนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเป็นต้นอันนี้เรียกว่านิมิตปัญหาต่อไปถ้าตอนฝึกหัดจิตมีอะไรถ้าตอนหัดฝึกจิต อะไรตอนฝึกจิตมันท่าที่มีอะไรหลายๆอย่างมันแวบเข้ามาค่ะข่าวไปจะมีอุบายอะไรไม่มาอย่างเดียวก็ไม่มีที่เดียวชืออะไรคะอ่าอ่าอ่การฝึกเตมีอะไรแวบเข้ามาเรื่อยๆอันนี้เป็นเรื่องของธรรมดาในการฝึกขัดใหม่ทีนี้ความแวบเข้ามาของของสิ่งที่แวบเข้ามานั่นหมายถึงอารมณ์โดยธรรมดาแล้ว ในเมื่อเราตั้งใจที่จะเอาใจใส่ต่อจิตของตัวเองหรือต่อบริกรรมภาวนานั้นๆเพราะอาศัยที่เราเคยคิดสิ่งต่างๆมาโดยไม่มีขอบเขตเมื่อเราตั้งใจจะเอาจิตของเราไว้กับสิ่งสิ่งเดียวอารมณ์เหล่านั้นมันก็ย่อมแวบเข้ามาเรื่อยๆทีนี้การแก้ก็คือว่าพอรู้สึกว่ามันแวบไปทางอื่น เราก็เอามาหาคําบริกรรมภาวนาตามเดิมแล้วก็นึกบริกรรมภาวนาเร็วๆเข้าคือว่าพยายามอย่าให้ช่วงช่วงการบริกรรมภาวนานั่นมันห่างเช่นเราจะนึกพุทโธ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 ก็ให้พุทโธเร็วๆเข้าทีนี้พอนึกพุทโธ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 ไปแล้วมันมีอาการหลงหลงลืมลืมอาการหลงหลงลืมลืมนั่นแหละจิตกําลังเริ่มจะสงบ พอจิตกําลังเริ่มจะสงบแล้วอารมณ์แวบมันก็เข้ามาอีกเราก็ตั้งใจพุโทโธพุโทโธพุโทโธไปใหม่หลายๆครั้งเข้ามันก็ทํทนานิดทานานแล้วมันก็หายแวบเองทีนี้อีกอย่างหนึ่งในเมื่อจิตของเราเนี่ยผ่านความเป็นสมาธิมาพอสมควรแล้วมันก็มีสิ่งที่แวบเข้ามาเหมือนกันสิ่งที่แวบเข้ามานั้นคืออารมณ์ที่จะมาเป็นเครื่องรู้ของจิต ถ้าหากจิตของเรามีสมาธิดีมีสติดีอารมณ์แวบเข้ามานั้นจิตของเราจะรู้ทันทักจะกำหนดรู้สิ่งนั้นทันทีในลักษณะที่ตามรู้เราก็ได้สติสัมปชัญญะดีขึ้นจิตก,กับวิญญาณมีความแตกต่างกันในด้านจิตวิทยาหรือพุทธศาสตร์อย่างไรจิตก,กับวิญญาณ วิญญาณหมายถึงวิญญาจิตหมายถึงสิ่งที่นึกคิดสิ่งที่รู้สึกรู้นึกรู้คิดรู้ร้อนรู้เย็นรู้หนาวอันนี้เรียกว่าจิตทีนี้วิญญาณนี่ก็อาศัยจิตเพราะมีจิตจึงมีวิญญาณทีนี้จิตนี่ดั้งเดิมก็มันเป็นตัวรู้ตัวรู้นี่เรียกว่ามโนทาก และตัวมโนธาตุนี่ก็เป็นตัววิญญาณอีกเหมือนกันเพราะวิญญาณาตัวมโนธาตุซึ่งเรียกว่าวิญญาณนี่เพราะมันเป็นสิ่งที่รู้จักจุติปฏิสนธิรู้จักเกิดรู้จักาตายเช่นอย่างมาเกิดเป็นเกิดเป็นผู้เป็นคนเป็นสัตว์แล้วก็มันก็รู้จักจุติคือตายตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เพราะอาศัยอำนาจของกิเลสที่นี้วิญญาณนี่ วิญญาณนี่แบ่งออกเป็นสองภาคภาคหนึ่งเรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณปฏิสนธิวิญญาณนี่คือวิญญาณรู้จักจุติปฏิสนธิหมายถึงวิญญาณในปฏิจจสมุปบาทหรือวิญญาณที่เกี่ยวเนื่องกับจิตที่จะนำไปผุดไปเกิดทีนี้อีกวิญญาณหนึ่งนั้นหมายถึงวิญญาณในเบญจขันธ วิญญาณในเบญจขันนี่หมายเฉพาะตากับรูปกระทบกันเข้าเรียกว่าจับขุวิญญาณเสียงกระทบหูเกิดความรู้สึกขึ้นได้กว่าโสตะวิญญาณกลิ่นกระทบจมูกรู้สึกขึ้นเรียกว่าคานะวิญญาณลิ้นลิ้มรสเรียกว่าชิวหาวิญญาณกายสัมผัสเรียกว่ากายวิญญาณ จิตโลธรรมมาจิตโูอารมณ์เรียกว่ามโนวิญญาณเพราะฉะนั้นในทางจิตวิทยาจิตวิทยานี่หมายถึงวิชาการที่ศึกษาให้รู้เรื่องของจิตเป็นวิทยาการอันหนึ่งไม่ได้หมายถึงว่ามาไม่ได้หมายถึงจิตตัวที่รู้สึกรู้นึกรู้คิดเป็นวิชาการที่ แต่ต้องศึกษาให้รู้เรื่องของจิตจึงเรียกว่าจิตตวิทยาอันนี้ขอฝากไว้ให้ท่านพิจารณาเอาเองเพราะอาตมาก็ไม่ได้เรียนจิตตวิทยามาทีนี้ในทางคติศาสตร์นั้นก็หมายถึงตัวจิตที่รู้นึกรู้คิดและในหลักอภิธรรมที่จำได้ว่าจิตเป็นผู้ก่อเป็นผู้สั่งสม สภาวะใดเป็นผู้ก่อเป็นผู้สั่งสมคือสั่งสมความดีความชั่วสั่งสมกูศลอกูศุนสั่งสมมิทาความรู้สั่งสมสิ่งต่างๆเอาไว้ในจิตสิ่งนั่นเรียกว่าจิตพระพิธรรมท่านว่าอย่างนี้การที่จิตสามารถติดตามอารมณ์ต่างๆไปตลอดเวลาถือว่าจิตเป็นสมาธิหรือไม่จิตที่สามารถตามรู้อารมณ์ต่างๆ อันนั้นถือว่าเป็นจิตจิตเป็นสมาธิจิตสมาธิในขั้นวิปัสสนาจิตที่จะติดตามตามรู้อารมณ์ได้ตลอดเวลาหมายถึงว่าเราคิดอะไรขึ้นมาจิตมันก็รู้ทันประสบเหตุการณ์อะไรขึ้นมาจิตมันก็รู้ทันใครต่ามาก็รู้ทันใครตำหนิมาก็รู้ทันใครยกจ้องสันเสริญก็รู้ทัน จิตสามารถที่จะตั้งมั่นอยู่ในสภาพปกติไม่ยินดียินร้ายต่อเหตุการณ์นั้นๆได้เชื่อว่าจิตเป็นสมาธิในขั้นวิปัสสนากรรมาฐานทีนี้ในเมื่อพูดถึงว่าจิตสมาธิในขั้นวิปัสสนากรรมาฐานบางท่านอาจจะสงสัยว่าจิตในขั้นสมถกรรมาฐานนั้นคืออย่างไรจิตในขั้นสมถกรรมาฐานนั้นหมายถึงจิตที่เป็นนิ่งว่างอยู่เฉยๆไม่เกิดความรู้ หมายถึงจิตที่อยู่ในฌานมันรู้เฉพาะเรื่องของฌานเท่านั้นความรู้อื่นๆไม่มีหมายถึงจิตที่อยู่ในอัปปนาสมาธิขั้นที่เรียกว่าจิตนิ่งสว่างแล้วก็ไม่รู้สึกจนกระทั่งว่ามีตัวมีตนตัวตนหายไปหมดอันนี้จิตอยู่ในสมา,าจิตอยู่ในสมาธิขั้นสมถะย่อมไม่เกิดความรู้อันใด อันนี้ไม่ใช่การเริ่มต้นเป็นการที่จิตผ่านความเป็นสมาธิขั้นสมถะมาแล้วจนมีสติสัมปชัญญะดีสามารถตามรู้ทันอารมณ์ในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าใครได้อย่างนี้แล้วสบายมากข้อสองจำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิเพชรเวลาทําสมาธิหรือไม่อันนี้น่าน่าเด็ดทำความเข้าใจ <c oughs> การทําสมาธิ คำว่าสมาธิเป็นกิริยาของจิตการกำหนดจิตหรือการบริกรรมภาวนาในจิตหรือการเอาจิตไปพิจารณาเรื่องเราอะไรต่างๆเป็นการทำสมาธิแต่การนั่งยืนเดินนั่งนอนเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถเราจะทำสมาธิในเวลาเดินเวลานั่งเวลานอนหรือเวลาไหนๆก็ได้ทังนั้น ถ้าหากว่านั่งขัดสมาธิแบบขัดสมาธิเทศรือแบบพระพุทธเจ้าดังเนี่ยถ้ามันลำบากเราจะนั่งเก้าอี้ก็ได้จะนอนทำก็ได้ถ้ายิ่งใครนอนทำสมาธิชำนี่ชำนานยิ่งดีในเมื่อหลับลงไปแล้วจิตจะได้เป็นสมาธิในเมื่อจิตเป็นสมาธิในเวลานอนหลับกายมันจะได้พักผ่อนสบายเพราะองค์ประกอบของความเป็นสมาธินี่กายเบาจิตเบา ในเมื่อกายเบาจิตเบากายก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ถ้าใครนอนพักผ่อนด้วยสมาธิบางทีเป็นโครคไข้ไข้เจ็บบางอย่างก็หายได้ปัญหาต่อไปการที่นั่งสมาธิแล้วสามารถรู้ดวงหน้าฏีได้ใช่หรือไม่การทำสมาธิแล้วสามารถที่จะรู้อดีตอนาคตปัจจุบันได้แต่ทั้งนี้ไม่ได้เป็นไปทุกคน บางท่านก็ไม่รู้อะไรเลยยกตัวอย่างเช่นอย่างอาตมานี่ไม่รู้อะไรเลยรู้แต่จิตของตัวเองและสภาวะความจริงที่เกิดขึ้นกับจิตในบางครั้งมีผู้ไปขอร้องให้นั่งทางในดูโน่นดูนี่อาตมาก็บอกกับเขาว่าคุณอย่ามาสอนให้พระโกหก คือสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้ไม่เห็นด้วยพระพุทธเจ้าห้ามพูดแต่คำถามที่ว่าการนั่งสมาธิสามารถรู้ล่วงหน้าและอดีตได้หรือไม่นั้นอันนี้สามารถที่จะรู้ได้แต่ต้องถึงขั้นที่สามารถที่จะรู้ เช่นอย่างผู้ที่ทำสมาธิพิจารณาสภาวะธรรมจนรู้แจ้งเห็นจริงแล้วสามารถรู้อดีตชาติของตัวเองเช่นอย่างพระพุทธเจ้าก่อนที่ได้จ,จะได้ตรัสร,รู้พระองค์ก็รู้ปเุเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติผนหลังได้แล้วก็รู้จตูปป,ปาตยานรู้การจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลาย รู้อาสวัคยายยานร,รู้อุบายทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดปราศจากอาสวะอันนี้เป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเป็นไปได้แต่สำหรับการที่จะไปน,นั่งดูโน่นดูนี่เช่นนั่งดูปูย่าตายายหรืออะไรต่ออะไรนั่นมันมันก็ออกจะเฟอ้อไปหน่อยที่แน่ๆก็เวลานี้รัฐบาลกำลังคน้นหาบ่อน้ำมัน ถ้างองค์ไหนเก่งๆแล้วจับไปนั่งซองดูบ่อน้ำมันว่าว่ามันอยู่ที่ตรงไหนรัฐบาลเจาะลงไปทีเดียวได้เลยเนี่ยนะไม่ต้องเปลืองเวลาแล้วไม่ไม่เปลืองค่าใช้จ่ายถ้าสามารถที่สน์ได้อย่างนั้นก็เก่งจริงแต่นี่ส่วนมากไปเก่งเฉพาะแต่สิ่งที่ตาคนธรรมดาไม่รู้ไม่เห็นด้วยเนี่ยอาจารย์มาก็เลยไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่นะัก ข้อสองนั่งสมาธิแล้วสามารถรักษาโรคในร่างกายให้หายได้หรือไม่อันนี้ขอยืนยันว่าสามารถรักษาให้หายได้ถ้าหากไม่ใช่โรคก,กรรมจริงๆแล้วหายได้เจนอย่างอาตมาเคยเป็นวันโลกเมื่ออายุยี่สิบสองปีพศสอ8แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดทนายจาฟั่นสอนให้ทําสมาธิรักษาวันโลกแล้วก็มาพิจารณาถึงความตาย ก่อนอื่นความรู้สึกมันเกิดขึ้นมาว่าก่อนที่เราจะตายเนี่ยเราควรจะรู้ก่อนว่าความตายคืออะไรแล้วก็กำหนดพิจารณาดูความตายในที่สุดจิตสงบลงไปมันก็เกิดรู้ตายขึ้นมาสดแสดงว่าจิตของเราวิญญาณออกจากร่างแล้วก็ไปลอยเด็ดอยู่ส่วนหนึ่งมองลงมาเห็นร่างกายนอนเหยียดเยาอยู่แล้วก็ร่างกายมันก็เกิดเต้าเปื่อยผุพังไปตามขั้นตอนของมันจนกระทั่ง กระดูกแตกละเอียดละลายหายไปหมดในที่สุดแผ่นดินที่มองเห็นอยู่มันก็หายไปหมดยังเหลือแต่จิตตวงเดียวลนวนทีนี้พอรู้สึกตื่นขึ้นมาจิตมันก็ได้ความรู้สึกว่าเออโรคภัยไข้เจ็บมันเป็นอยู่ที่กายมันไม่ได้เป็นอยู่ที่จิตพอหลังจากนั้นมาถ้าเกิดความกังวลเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บมันจะนึกว่าไม่ได้จ้างมันมาเกิดไม่ได้จ้างมันมาตายมันจะตายก็เชิญมาเลย มันก็เลยตรงตกอย่างนี้้นมาเจตไม่กังวลกับความเจ็บป่วยมันปล่อยวางได้โครคภัยไข้เจ็บมันก็สามารถหายได้เหมือนกันทีนี้หลักฐานของการใช้อำนาจจิตรักษาโรคเนี่ยที่ให้รักษาโรคให้หายได้แม้แต่หลักวิชาไศยศาสตร์เขาก็มีเช็นอย่างมนต่อดูกนี่คุณหลวงสุภาษลาใสาท่านเ,เจนจัดในวิชาดึงนี้เคยใช้รักษาผู้รักษาคน จนได้เป็นลงเป็นข่าวหนังสือพิมพ์อันนี้ก็อาศัยอาศัยกำลังสมาธิเหมือนกันแต่สมาธิที่มาใช้ในทางรักษาด้วยวิชาอาคมนี่อาศัยเพียงแค่ความเชื่อมั่นเท่านั้นไม่ได้ไหมายถึงสมาธิที่จะต้องไปมองเห็นอ้ร่างกายเน่าเปื่อยผุพ,พังอะไรอาศัยแต่เพียงสมาธิความเชื่อมั่นเพียงเล็กน้อยอปัญหาต่อไป ขณะที่ฟังหลวงพ่อเทศจิตจับอยู่ที่เสียงก็รู้สึกว่ามันสบาก็รู้สึกว่าเป็นสมาธิดีแต่แต่จิตมิได้จับอยู่ที่เนื้อความของหลวงพ่อพูดอย่างนี้ขอให้หลวงพ่ออธิบายด้วยว่าการทำสมาธิของผู้ถามได้ผลหรือไม่ การฟังไม่ได้ผลใช่ไหมการทำสมาธิในขณะที่ฟังเทศจิตไม่ได้ยึดถ้าหากว่าจิตมีสมาธิแล้วไม่ได้ยึดกับไม่ได้ยึดกับคำพูดหรือคำบรรยายที่พูด,พ,ดพูดกันไปเป็นได้เพียงว่ารู้รับรู้เฉยๆไม่ได้สำคัญมั่นหมายว่าเสียงที่ได้ยินนั้นท่านว่าอะไรบ้าง หรือบางทีเสียงที่ฟังฟังอยู่นั้นหายไปเราฟังไม่ได้ยินอันนี้หมายถึงว่าจิตอยู่ในสมาธิเพียงแต่สักว่ากําหนดรู้ที่นี้ลักษณะอย่างนี้ถ้าหากสมมติว่าเรากําหนดจิตอยู่ในสมาธิกําหนดดูจิตของเราเนี่ยถ้า,าว่าจิตมันเกิดความคิดอะไรขึ้นมาแล้วมันสักแต่ว่าสักแต่ว่าเป็นความคิดแต่มันไม่ยึิดในความคิดนั้น ก็มีลักษณะเช่นเดียวกันกับฟังเสียงแล้วติดไม่ได้จิตกับเสียงที่ที่ได้ยินอันนี้เป็นลักษณะของการปล่อยวางอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าพูดถึงความเข้าใจแล้วใช่ว่าจิตมันไม่เข้าใจมันเข้าใจซึ้งๆอยู่ในท่าทีของมันแต่มันไม่ได้เข้าใจในลักษณะที่ว่าสามารถจำได้อธิบายได้ แม้ว่าจิตมันเกิดความรู้อะไรขึ้นมาภายในก็ตามมันเกิดขึ้นมาแล้วสักแต่ว่าเป็นความคิดแล้วมันไม่ยึดมันก็มีแต่ความวางเฉยอย่างเดียวความวางเฉยอันนี้ไม่ใช่ว่าเฉยไม่รู้ไม่ชี้แต่มันมีลักษณะรู้ซึ้งๆของมันอยู่ในตัวอันนี้ต้องสังเกตดูวให้ดีหรือบางที เราอาจจะเคยทำสมาธิบริกรรมภาวนามาจิตมันสงบสว่างมีวิตกวิจารมีปีติสุขเอกคตาตามหลักขององค์ฌานแต่ในเมื่อทำไปทำไปทำไปแล้วเมื่อเคยในขั้นต้นเนี่ยพอนึกถึงอารมณ์เรียกว่าวิตกจิตเค้ากับอารมณ์เรียกว่าวิจาร,จาาร,ร,าจารแล้วมันเกิดปีติเราก็รู้เกิดสุขเราก็รู้ ทีนี้มันเกิดความเป็นหนึ่งคือสงบเราก็รู้รู้ไปเป็นขั้นตอนแต่เมื่อทําหนักๆเข้าแล้วพอกําหนดจิตพับลงไปนึกพุโตพุโธจิตมันสงบพรวดไปเลยไม่สามารถที่จะกําหนดวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาได้ถนัดอันนี้เป็นความคล่องแคล่วของจิตเป็นความชานาญของจิตเพราะมันเป็นแล้วมันก็วิ่งเร็วในเมื่อมันยังไม่เป็นมันก็ค่อยรู้ไปตามขั้นตอนอันนี้บางท่านอาจจะคิดว่า ภาวนาเมื่อก่อนนี้ทําไมจิตมันสงบนิ่งสว่างเยือกเย็นดีรักหนาะแต่เดี๋ยวนี้ทําไมมันไม่สงบเพราําหนดจิตลงไปแล้วมันมีแต่ความรู้บังเกิดขึ้นมีแต่ความคิดบางท่านก็เข้าใจผิดว่าจิตของตัวเองฟุ้งซ่านแต่แท้ที่จริงแล้วจิตมันเกิดปัญญาทีนี้เราข้อสังเกตมันมีอยู่อย่าง